ไผตัวนี้
นางน้อย
เวลาบ่ต้องซื้อมากะยาทงกุยซื้อซอยซีให้เรา อยากได้กระโปรงแพยี
กระปุก
มีญาติพี่น้องเพิ่นติดต่อมา
โดย
ในพี่น้องทางแม่เราได้
ว่าแนวใด
อ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเปิดนี่ให้ฟังเด้อ
สบายดีอ้าย เฮาเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้อ ที่เจ้าไปซอยสาวลำเพ็ญอิหยังหั้น เฮาก็เบิ่ง แล้วก็เฮาอยากให้เจ้าขอเบอร์โทรพ่อนางน้อยนางใหญ่ให้แหน่ เฮาหั้นเป็นน้าสาวลาว เฮาอยากได้เบอร์โทรพ่อของลาวหั้นนะ
อืม
เฮารบกวนให้รบกวนให้เจ้าขอเบอร์โทรพ่อของนางน้อยนางใหญ่ให้แหน่เด้ออ้ายเด้อ เพราะว่าเฮาหั้นเป็นน้าสาวลาว แม่ลาวหั้นอยู่บ้านเดียวกันกับสาวลำเพ็ญ
อ๋ออยู่พุ่นเนาะ
สาวลำเพ็ญ
อันผู้ที่ว่านะคะบ่ เราเลี้ยงลูกไหมฮะแม่
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่นแหละแม่นแหละ
แม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
อ่าเดี๋ยวเด้อ
แม่นแล้วอ้าย สาวลำเพ็ญตัวมีลูกน้อยหั้นแหละ เลามีลูกน้อยหั้นเด้ บ้านเดียวกัน เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต บ้านนาโพคำหั้นเด้ สาวลำเพ็ญผู้มีลูกน้อย แล้วก็เอื้อยเฮาก็ขยับขึ้นไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิฮอดเรือนเอื้อยเฮาพอดีนะ คันอันนั้นแล้วเฮาสิขอเบอร์พ่อเลา เฮาอยากคุยนำพ่อเลาหั้น คือว่าปะให้เลาอยู่ผู้เดียวแบบนั้น ปะกันตั้งแต่ยังน้อยกับเอื้อยเฮานะ
อืม
ลูกเลายังน้อยก็ปะกัน แล้วก็เฮาก็คิดว่าหลานอยู่สบายแล้ว บัดมาเห็นคลิป โอ้ย เมื่อวานพากันไห้
ให้นะ
สงสาร
ให้ให้เดี๋ยว
เออจ้ะ อ่ะหันกล้องมาพี่บ่เปิดคลิปบ่นะ
โอเคโอเคแม่นละแม่นละ
สบายดีเด้อซะเห็นบ่เลย
เออเห็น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 
บ่แม่นเห็นแต่คอบ่เนี่ยเออเห็นแต่โตบ่
เนาะเออเจ้าลูกไปเบิ่งให้เฮาดูเห็นเห็นตัวเฮาอยู่บ่เฮาว่าเห็นอยู่นะกิน อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ได้อยู่เนาะ
อืมจะมาปวดจังใช่ปะ
อืม <sighs> พี่น้องเอ้ยโอเคเป็นได้ได้เรื่อง อันนั้นครับคือเห็นปะทะกันดุเดือดแท้เมื่อวานนี่กับพ่อเพิ่นเป็นได้ได้พ่อน้องนางใหญ่นางน้อยเพิ่นน่ะ
โอ้ย
ก็บอกขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อสบายดียามบ่ายๆแล้วก็พอดีบ่ลีมา เอานี่เอาโทรมาส่ง ป้านางแล้วก็ได้ได้ ถือโอกาสถามเอ้ยหล่าเลยแล้วก็ เอ่อมีอีกเรื่องหนึงอยู่อ่ะถามเอ้ยหล่าก่อนเป็นได้ใดเป็นได้ใดเกี่ยวกับน้องน้อย
สิ <laughs> โดยบ่ก็บ่ได้เป็นจั่งใดก็มีแต่ถามเพิ่นว่า อันทางเพิ่นนั่นบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้คือมีเวลามาอยู่นี่นะหั้นนะ ตั้งแต่น้องน้อยไปก็คือเพิ่นบ่ได้ น้องน้อยมาอยู่ในนั้นน่ะเราบ่เคยมาอยู่นำลูกเลยนะ โทรก็มีแต่คาเวียกอิหยังน่ะบัดน้องน้อยเมื่อแล้วเพิ่นพัดว่ามาเอากระแจไปให้นางใหญ่ แล้วก็มามื้อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อมา
อื
แล้วเฮาก็เลยมันแปลกๆนะ
ม
ตอนแรกก็บ่ได้คิดหยังก็เอากระแจไปให้นะเพราะว่าในในเมื่อเฮาก็ อันทางผู้ใหญ่มันก็ตั้งใจเฮ็ดให้น้องน้อยเนาะ ก็ครอบครัวเพิ่นอยู่ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกหั้นนะความคิดตลากอะ ก็เลยเออเอากระแจไปให้บัดเอาไปให้เลย บัดนี้มาคิดเบิ่งคักเอ้าคันเราห่วงน้องน้อยเราคือบ่มาหั้นนะ บัดไอ้
เจ้าเจ้านั่นแปลกใจว่าตอนน้องนางน้อยอยู่น่ะเป็นหยังคือบ่มา
แม่น แม่น
อันนางน้อยเมื่อละผัดมาเที่ยวมา
แม่น ทั้งที่ว่าเฮาโทร หรือว่าเฮาสิเว้าในใดเกลี้ยกล่อมในใดก็บ่มาบ่อยู่คาเวียก แล้วบัดว่าพอน้องนางใหญ่มาอยู่พี่เพิ่นว่า เที่ยวมามื้อหนึ่งสองสามเทื่อ ซื้อนั่นซื้อนี่มาสู่กิน
อื
เฮาเลยแปลกใจนะเฮาเลยถามว่าเจ้าก็แพงลูกเจ้าอยู่บ่อันนี้คือเฮาบ่ได้เว้าในคลิปเนาะเฮาเว้านอกคลิปเนาะ
ม อืมอืมอืม
แล้วเราก็ว่า ก็แพงหั้นแหละแต่นางใหญ่ฮะเราแพงกว่าเราอะเพราะว่านางใหญ่อะผ่านร้อนผ่านหนาวมากับเราแล้วพาไปซื้อนั่นซื้อนี่พาไปเฮ็ดเวียก ไปทั่วหมดนำเราว่าซั่นซะ
อื
ความหมายของเราก็
ม
แล้วก็ เจ้าอันกระทายเอาแต่แม่นางไงฮะ เพราะว่าเฮือนซ่านน่ะก็ได้ย้อนย้อนนางไงเด้ ก็สุขใจเฮ็ดให้นางไงบ่แม่นสิบ่เงินทางเมืองนอกเพิ่นฝากมาให้ก็ว่าเอาเฮาว่าจะเว้าผิดเว้าใหม่เด้บ่แม่นเด้เฮาว่านี่แหละ เพราะว่าเฮือนซ่านนี่เฮ็ดให้นางน้อยเพราะว่านางใหญ่หน้าตาเป็นแบบใดเฮายังบ่ฮู้ตอนนั้นฮะ เฮาฮู้แต่นางน้อย
อืมเรา
จะเว้าแบบนี้มันก็บ่ถูก
เราเราเข้าใจว่าเฮ็ดให้นางใหญ่บ่
แม่นแล้วเข้าใจว่าสิได้หมดทุกอย่างนี่คือใน
อ่า ย้อนนางใหญ่
แม่น
สิได้ย้อนย้อนนางใหญ่นะเด้เพราะว่านางใหญ่ก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ
แม่นเฮาก็ยังบ่ได้เห็นหน้านางใหญ่ซ้ำ
อันลูกเห็นคักอยู่บ่เนาะขอโทษนะเบิ่งให้อ้ายนี่เห็นคักอยู่บ่ รบกวนนะพี่น้องได้อยู่บ่ปั๊บๆขึ้น ได้อยู่บ่ โอเค โอเคโอเคขอบใจ เพราะว่าเวลานี่เมื่อวานนี่เราก็ เราทักมาถามบาลีว่าเฮ็ดได้ได้มาถามไทยกันนั่นแหละว่าเอาช่วยออกความคิดเห็นช่วยกัน
แม่น
ว่าสิเฮ็ดได้ได้กับเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าบ่อยากให้เอากระแจให้นางใหญ่ก็พอแม่นบ่
แม่นบ่แม่นแต่ว่า เอฟ ซี เฮาก็รู้สึกผิดอยู่ที่ว่าเฮาเอากระแจให้หั่นเพราะว่าความจริงอะนะ
อื ม
แม่นอยู่เป็นพ่อเป็นพ่อลูกกันก็ แต่ว่าเราก็บ่เคยมาใกล้หั้นนะว่าซั่นซะเพราะว่าความหมายของผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ก็อยากให้ทั้งเพิ่นและก็ทั้งนางน้อย อยู่เป็นครอบครัวเพราะว่าตอนที่สิเฮ็ดเฮาก็ถามว่า อันคันสมมุติว่ามีเฮือนมีซานอยู่หม้องนี้เจ้าสิมาอยู่บ่กับลูกเจ้าแล้วก็บอกว่ามา บัดเฮ็ดแล้วเราเพิ่นบ่มาใกล้
อืม อืมอืมอืม
บัดพอมาเป็นแบบนี้เฮาก็รู้สึกว่า มันมันบ่แม่นแล้วมันบ่ถูกแล้วแบบนี้เฮาก็เลยไปเอากระแจซะ ไปเอานำนางใหญ่ฮะ ไปเอากระแจคืนเพราะว่าตอนกลางเว้นน่ะ
ตอนนี้กระแจอยู่นำไผ อยู่นำเจ้าแหละ เอออ่าอ่า ผู้เพิ่นซอยได้เพิ่นว่าแนวใดไสล่ะ
ก็เพิ่นซอยเพิ่นก็ว่า เราเพิ่นบ่ขอออกความคิดเห็นตอนแรกเพิ่นว่าให้เอาให้คนที่ว่าบ่มีเฮือนอยู่ถ้าว่านางน้อยบ่อยู่เนาะ
เจ้า
แล้วเฮาเลยก็ปรึกษากับไอ้ทางทีมงานกับพามีหยังหั้นแหละว่าให้เอาไว้คือว่าเพื่อเด็กน้อยเพิ่นมาหยัง
พอเฮือ เฮือนนี่เฮือนนี่แม่นมีเจ้ากับน้องพามี
โดย
ซอยกัน แต่ว่าเว้าเว้าตรงๆเนี่ยเจ้าหลายกว่าบ่
บ่พามีได้หลายกว่า
พามีน้องพามีหลายกว่าบ่
โดย
เฮ็ดเฮือนหาได้อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่สองคนนะสองเจ้า แล้วถามกันน้องพามีเพิ่นว่าแนวใดซะ
สองเจ้า
ทางแม่เพิ่นน่ะนะทางแม่เพิ่น ผู้ทางแม่ผู้เพิ่นซอยหั้นนะทาง
เจิมมันก็สิหลายๆส่ำกันติบ่ เพราะว่าราคาอัน เว้าถึงกันเนาะ เฮาก็ยังบอกบ่ถูกคือกันเพราะว่า <laughs> ว่ามันไผสิหลายกว่ากันหั้นนะ
<laughs> อ่าๆๆอ่าๆบ่เป็นหยัง เออ
แต่ก็ว่ามันรุดลื่นก็บ่หลายดอก
ก็ไล่เลี่ยก็เฉลี่ยส่ำกัน ซะ
โดยกับพามีมันก็สิมีทางภาคกระแตมาหลายกว่าหั้นนะ
อืมโดยโดย และเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นให้เฮ็ดแนวใดเพิ่นก็ทางเจ้านี่เพิ่นว่าแล้วแต่
แล้วแต่บ่ขอออกความคิดเห็นบ่มันสอบไปแล้ว
เพราะว่า เพิ่นเพิ่นให้แล้วเด้เนาะ
แม่น
สมมุติว่าเราเอาโอเคสมมุติว่าโอเคนี่เราให้อีหล่า
โดย
นี่
แม่น
ก็คือเป็นของอีหล่าแล้ว
โดย
อ่า แต่เราถ้าเราสิมายึดคืนนี่ ก็เป็นเป็นอันเราอ่าลักทรัพย์
อันนี้
ของผู้อื่นได้ก็ว่าได้ได้นี่ว่าตามหลักการนะพี่น้องเอ้ย
กะ เนาะ เว้าเว้าถึงความหมายมันว่าเฮาบอกเลยเด้ว่าเฮือนหลังนี้หั่น เฮ็ดให้อยู่กับเจ้ากับลูกถ้าถ้ามื้อใดที่ว่าเจ้าบ่มาอยู่กับลูก
อืม
ก็เฮาก็บ่ได้แม่นสิว่ามอบให้เลย
โดย
ว่าซั่นซะ
แต่ว่าด้วยความที่เราเราให้เกียรติเพิ่นผู้เพิ่นซอยหั้นเด้ก็เป็นเงินเป็นทองเพิ่นทั้งเบิดเราก็
แม่น แม่น
ต้องถามเพิ่นว่าเพิ่นสิออกความคิดเห็นแนวใดแนวใดซั้นซี้หั้นนะ
อัน
อ่า
เนาะบาลีฮะนี่ก็ขอเว้าหน่อยหนึ่งเนาะว่าเรื่องที่ว่าไปยึดกระแจนี่ความหมายว่า
โดย
เรื่องเฮือนก็เป็นของเราคือเก่าแต่ที่ไปยึดไว้ก็เพราะว่าญาติเพราะว่านางใหญ่กับบาลีก็น่าสิเห็นว่าเราเป็นจังไดเนาะ
เจ้าเจ้า
และเฮาก็บ่อยากให้มันมีเหตุการณ์ที่ว่า สิผิดพลาดหยังเกิดขึ้นมาหั้นนะ คือความหมายว่าไปนั่งลิ้นพากันไปเปิดประตูแล้วก็นั่งลิ้นมั่วสุมกันแบบพาหมู่พาครูมาลิ้นมันก็ถึงนึงน้องหั้นนะ
อื
แล้วมันสิเฮ็ดให้คนรอบๆข้างเขาเดือดร้อนหั้นนะ
ม
แล้วเฮาเลยว่าตัดสินใจว่าปิดไว้ดีกว่า จากเฮาสิเฮ็ดบุญกลายเป็นเฮ็ดบาปเฮ็ดจั่งใดซะ สมมุติว่าเออเราพาหมู่พาครูมาแต่นั่นแต่นี่มาลิ้นเฮ็ดซะ มันก็บ่แม่นแนวหั้นนะความคิดของเฮาอะ
อื มอืมอืมอืม
สมมุติเป็นหยังมาเนี่ยน่ะก็มันก็ยากคือเก่าจังได๋ต่อให้นางใหญ่อยู่ก็มันก็อยู่บ่ได้มันก็ยังบ่ทันอันนั้นคือกันเอาไปเอามานางน้อยยังรู้จักความกว่านางใหญ่หั้นนะความคิดยังเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่เฮาสิปล่อยให้อยู่ก็มันบ่ได้อีกเพราะว่าพ่อเราก็บ่ได้อยู่นำคือเก่า ก็เฮาก็ถามเราเด้ว่าเจ้าสิอยู่บ่เฮือนหลังนี้แล้วว่าเราบ่อยู่ เราสิอยู่ในเฮือนแม่หลวง
โอ้ อืมโอเคถ้าสมมุติว่าพ่อเรามาอยู่นางใหญ่ก็สิมาอยู่หันประจำแหละโอเคแม่นเฮาเอากระแจให้แล้วแม่นสิไคแหน่
โดยก็สุดแล้วแต่เพิ่นอันนี้ค่ะเฮาก็
คันอย่างอย่างว่าเอ่ออย่างว่าหั้นนะ
แต่ว่าเฮาบ่ตอนนี้หันยังยังบ่ได้เลยนะ
ตอนนี้นี่ถ้าสิเอากระแจให้ก็มีแต่นางใหญ่เที่ยวมาลิ้นซื่อๆเข้าออกซื่อๆก็บ่ได้มีหยังในหั้นก็ได้
แม่น จังว่าไปหางัดแงะนั่นนี่มันก็
เดี๋ยวสิเพซื่อเพราะ
แม่นเพราะว่าเงินหมดหลายเติบได้นี่นะฮะ
บ่หลายเดะพี่น้องเพราะว่าไม้นี่ก็ต้องซื้ออิหยังก็ซื้อเบิด
แม่นอยู่อั่นคำว่าเออการที่ว่าเฮาเป็นสายบุญเนาะเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละคันว่าสิเอาคืนอันนี้เฮาบ่ได้เอาคืนเนาะก็ขอชี้แจงว่าบ่ได้เอาคืนก็ถือไว้ให้นางน้อยเพิ่นแต่เฮาก็ตั้งใจเฮ็ดให้เพิ่นน่ะนะ
เพราะว่าเราเมื่อมื้อนั้นเพิ่นก็ถามอยู่เดะว่าเอ่ออ่าถ้ามาม้างเอาแล้วเมื่อให้นางน้อยนี่ได้บ่
โดย
ทางน้าเราถามก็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 มันก็ได้อยู่หั้นแหละถ้าว่ามันแต่ว่าเราเบิ่งการลงเอยทางนี้ก่อนเนาะว่าเพิ่นว่าแนวใดกับถามผู้เพิ่นช่วยเราต้องให้เกียรติเพิ่นผู้ว่าเป็นเงินเป็นทองเพิ่นช่วยมาเพิ่นเสียสละมาแหละเราก็ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิออกความคิดเห็นแนวใดหั้นนะ
มันก็ได้อยู่แต่ว่า แม่น เพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นซอยแล้วเพิ่นว่าแนวใดก็ได้ว่าซั่นซะ
อืมแต่เพิ่นเว้าง่ายเราก็โอเคแนวนั้นก็
บ่ทางทางที่ว่าเพิ่นซอยเพิ่นเพิ่นแนวใดก็ได้
อื
จะ
ม
สุดแล้วแต่อันนี้ว่าเพราะว่าเพิ่นมอบให้ไปแล้วหั้นนะ
แม่นๆก็แม่นความเพิ่นแม่นความเพิ่น
แต่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเฮาเฮาคิดว่ามันถูกต้องเลยนะอันนี้ถ้าว่า เอฟ ซี เข้าใจได้สลากก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าสลากคิดว่าสลากทำถูกต้องแล้วถูกถึงย้อนหยังถูกย้อนว่าคือความหมายว่าเฮาบ่ได้ยึดบ่ได้หยังแต่เฮารักษาสิ่งของที่ผู้ใหญ่มอบให้เด็กน้อยหั่น
ถูกต้องแม่นรักษาไว้เนาะ
นั่นแหละ
ถ้าเอื้อยหล้าไปยึดเอามาก่อเรือนชานตัวเองนี่แม่นผิดแบบนั้น
แม่น อันนี้คือเฮารักษาไว้
เออบ่แม่น เออบ่แม่นบ่แม่น
ให้น้องเพิ่น
ถ้าสมมุติว่าโอเคเอื้อยหล้านี่บ่มีไผอยู่แล้วเอื้อยหล้าไปม้างเอาตุบตับตุบตับนั่นก็
แม่นแม่นนั่น
ถือว่าบ่บ่ถูกแบบผิดแบบนั้น
แต่ถ้าว่าเฮาปะไว้แบบนั้นก็รับรองอีกบ่โดนจะไปเบิ่งโลด
มุน
แม่น
มุนมุนมุนบ่ลีก็พอรู้อยู่
เพราะว่าพ่อก็เป็นจังได๋ก็คือที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละ
เจ้า
ว่าเราเป็นแนวใดเนาะเราก็ตามใจลูกเราหลายโพด
เจ้า เจ้า
เราหักลูกบ่แม่นเราบ่หักแต่หักในทางที่ผิดหักคือหักด้วยความด้วยการที่ว่าปนเปื้อสิ่งของลูกอยากได้หยังเอาให้ลูกอยากกินหยังซื้อให้บ่เคยให้บ่เคยว่าลูกลูกเสียพิษมากก็อย่าบ่เคยให้บ่เคยตีแล้วก็กลายเป็นจากที่ว่าเราว่าอันนั้นล่ะเราคิดว่าความหักแต่เราบ่ฮู้ว่าความหักที่แท้จริงก็คือการที่ว่าเราโอบกอดเอาลูกอยู่กับลูกหั่นนั่นแหละคือความหักแต่เราเข้าใจมีแต่ว่าเราซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกอะพอแล้วความหักสำนะฮะ
อื ม เราบางทีเราต้องใจดำแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเราต้องเอาความถูกต้องเป็นเป็นที่ตั้งเนาะเอาความถูกต้อง
แม่น ก็คือเราเว้าแล้วว่าเออเจ้าบ่อยากถ่ายบ่นางไงเจ้าได้เงินย้อนนางไงได้ล่ะวะเจ้าบ่อยากได้บ่เงินหะวะ
อืม
เฮาว่าโว้ เฮาว่าบ่อยากได้ดอกเงินน่ะเฮาว่านี่แหละนำเจ้าฮะบ่บ่ได้เอาข่อยจะถ่ายไปแหละผู้ใหญ่ทางเมืองนอกก็ซอยมาแบบนี้แหละเนาะเฮาว่าคือสิบ่มีไผซอยแล้วแบบนี้ฮะเจ้าสองพ่อลูกเจ้าบ่ฟังความไผเลยเนาะเฮาก็ว่านี่อันนี้ก็ขอโทษขออภัยนะถ้าว่าใช้คำแบบว่าที่ว่าอันนี้หั้นนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่เฮาก็ว่าตามความเป็นจริงหั่นน่ะเจ้ายังสิมาถ่ายไผมาซอยอีกในเมื่อเจ้าก็บอกว่าเจ้ามีเงินมีคำอยู่เนาะ เราว่าเรามีมีเงินมีคำ เราเฮ็ดเพื่อเงินเพื่อลูกเราเราว่าคันสมมุติว่า อันบัญชีธนาคารเรา เฮาถามเราตั้งคำถามกับเราว่าเจ้าไปหาเงินมาสมมุติว่าเจ้าเป็นหยังมาเงินในบัญชีธนาคารเจ้ารู้จะสิได้รับซะบ่ เจ้าแจ้งชื่อเขาบ่เราว่าแจ้งแจ้งชื่อนางไง คันเราเป็นหยังมาเรามอบให้นางไงหมด
สมบัติเราหั่นใด
แม่น
อื
ทางประกันชีวิตพร้อมแล้วว่ะ
ม บ่ได้ให้นางน้อย
นางน้อยยังบ่ทันเกณฑ์ถึงเกณฑ์แล้วว่ะ มันมีบ่บัดนี้นะ
อื มอืมก็แล้วก็แล้วแต่ลาวหรอกอันนั้นก็ ก็
อันเป็น
มันเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นสิทธิ์ของเราอ่า
เราว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในปึ้มธนาคารหรือว่าประกันชีวิตอิหยังก็ขึ้นชื่อนางไงหมด
อื
แล้วว่านี่แหละ
มให้ให้ให้น้องใหญ่
แม่น ให้น้องไงเป็นผู้จัดการว่าซั่นซะ
โดย โดยโดยก็แล้วแต่ลาวเนาะเพราะว่าลูกเราเด้
อันในบัญชีของเราเราก็เล่าสู่ฟังซื่อๆ
มันสิทธิ์ของเราแม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยก็ เอ้ยก็ก็ประมาณนี้ตอนนี้ก็อยู่นำอันนี้ ก็แต่อยู่นำเจ้า
โดย
นางใหญ่น่ะอยู่นำแม่หลวง นอนนำแม่หลวงคุมื้อนี้เนาะ
โดย แม่น
อืมอืมอืม
ก็เพิ่นเอาเครื่องเอาข้าวเอาข้าวสารกับเครื่องไปไว้ในนั้น แต่เมื่อวานเราไปเอาออก
อื
อันน้องพามีก็โทรมาอยู่ว่าให้ไปเปลี่ยนกระแจเพิ่นสิซื้อกระแจมาเปลี่ยนไหม
ม โดยโดย
แล้วก็สิตีไม้อัดว่ะ
โดย
แต่มื้อนี้สลาปวดฟันแฮงบ่อยากไปไสเท่านั้นมันเจ็บแขวเจ็บแฮงเลยบ่ลีตั้งแต่สองสามมื้อนี่แหละ
เออ
ตอนสุดสุดครั้งที่แล้วเจ็บแต่ว่าบ่ถึงขนาดนี้อันนี้เจ็บอีหลี ถึกก็ถึกบ่ได้ซ้ำ
แขวแมงแขวแมง เอ่อ กับ มีญาติพี่น้องเพิ่นติดต่อมา
โดย
ในพี่น้องทางแม่เราได้
ว่าแนวใด
อ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเราสิเปิดนี่ให้ฟังเด้อ
สบายดีอ้าย เฮาเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้อ ที่เจ้าไปซอยสาวลำเพ็ญอิหยังหั้นเฮาก็เบิ่ง แล้วก็เฮาอยากให้เจ้าขอ เบอร์โทรพ่อนางน้อยนางใหญ่ให้แหน่ เฮาหั้นเป็นน้าสาวลาว เฮาอยากได้เบอร์โทรพ่อของลาวหั้นนะ
อืม
เฮารบกวนให้รบกวนให้เจ้าขอเบอร์โทรพ่อของนางน้อยนางใหญ่ให้แหน่เด้ออ้ายเด้อ เพราะว่าเฮาหั้นเป็นน้าสาวลาว แม่ลาวหั้นอยู่บ้านเดียวกันกับสาวลำเพ็ญ
อ๋ออยู่พุ่นเนาะ
สาวลำเพ็ญ
อันผู้ที่ว่านะครับบ่ เราเลี้ยงลูกไหมฮะแม่
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่นแหละแม่นแหละ
แม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
อ่าเดี๋ยวเด้อ
แม่นแล้วอ้าย สาวลำเพ็ญตัวมีลูกน้อยหั้นแหละ เรามีลูกน้อยหั้นเด้ บ้านเดียวกัน เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต บ้านนาโพคำหั้นเด้ สาวลำเพ็ญ ผู้มีลูกน้อย ก็เอื้อยเฮาก็ขยับขึ้นไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิฮอดเรือนเอื้อยเฮาพอดีนะ คัน อันนั้นแหละเฮาสิขอเบอร์พ่อเลา เฮาอยากคุยนำพ่อเลาหั้นคือว่าปะ ให้เราอยู่ผู้เดียวแบบนั้น ปะกันตั้งแต่ยังน้อยกับเอื้อยเฮานะ
อืม
ลูกเรายังน้อยก็ปะกัน แล้วก็เฮาก็คิดว่าหลานอยู่สบายแล้ว บัดมาเห็นคลิป โอ้ย เมื่อวานพากันไห้
ไห้เด้
สงสาร
ไห้ไห้ญาติพี่น้องทางแม่ตอนเราอยู่ไทยนะเราอยู่ไทยเราอยู่ไทยกับกับเอื้อยเอื้อยไผได้เราอะนะเอื้อยของนางเอื้อยของนางน้อยยังใหญ่หั่นแหละเราอยู่ไทยนำกัน
อืม
เฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่นเดี๋ยวนี้นะเนาะมีแต่ว่าบอลี่สิประมาณนัดเรานัดเราประมาณเราว่าเลิกเลิกเลิกงานประมาณห้าโมงเย็นบอลี่จะโทรหาเราจะโทรถามไทยว่าเป็นแนวใดมาแนวใดให้นั่นแล้วก็เอ่อญาติพี่น้องทางแม่เราอยู่บ้านใดเมืองใดเดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องฟังไปนำกันนัดเราไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะรอติดตามชมนำกันพี่น้องเอ้ยเอ่อสิถามไทยเราว่าเราอยู่บ้านใดเมืองใดเพื่อบอลี่ผ่านไปทางนั้นแหละสิแวะไปเยี่ยม
อืม
สิแวะไปเยี่ยมทางแม่ของนางน้อยแม่แท้ๆนี่แหละ
โดย
แต่ว่าเพิ่นแยกทางกับพ่อเพิ่นแล้ว
เวลา
เนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อมากะยาทงกุยซื้อซอซีให้เรา
<laughs>
ฮะไผตัวนี้
นางน้อย
เวลาบ่ต้องซื้อมากะยาทงกุยซื้อซอซีให้เรา อยากได้กระโปรงแพยี
กระโปรงนักเรียนเพิ่นว่าท่านแม่ล่ะมาเยี่ยมเฮาน่ะซื้อซอซีกับกระโปรงนักเรียนมาให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
อืมรถน่ะบ่าวยังบ่ได้ซ่อมอยู่ล่ะเอ้ยเพิ่นรู้อยู่บ่
ฮู้แล้วเพิ่นถามว่าเป็นมีไผเป็นหยังบ่เพิ่นว่า
อืมเออๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็บ่สบายแต่เมื่อวานนี้
ถ้ามีโอกาสก็จั่งว่ากันเพราะว่าทางมันก็ไกลเดะ
แม่น
คือพี่น้องรู้แต่ก็บ่บ่เกินความสามารถเราดอกมันไปได้อยู่ช่วงยามแล้งพี่น้องเอ้ย
ก็ตั้งใจว่ากับพามีว่าอันถ้าว่าอันได้เงิน YouTube อิหยังแล้วสิว่า
จะไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมเพิ่นน่ะนะ
อืม
ถามเพิ่นว่ายังยังเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีธงกุ้ยธงใส่หนังอันปึ้มใส่ซอเด้
เพิ่นอยากได้
แม่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าถ้าว่าได้ขึ้นไปบ่เอาก็อย่าธงกุ้ยเอาซอสีกับอันกระโปรงนักเรียน
อ
แพยีนเพิ่นว่า
ืมอาๆๆเราอยากได้กระโปรงนักเรียนซะบ่
แม่นแหละเพราะว่าได้นุ่งได้แต่ตัวเดียวเด้อตัวนั้นอันอื่นมันใหญ่หมดเด้
อา อาอาๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮามักได้ตัวนี้เพิ่นว่าได้แต่ว่ามันมีแต่ตัวเดียว <laughs> เอาเสื้อให้หลายโตอยู่มื้อน่ะ
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็โทรหาเจ้าเรื่อยบ่หรือว่าแนวใด
โทรโทรคุมื้อ
อืม
เพิ่นบ่สบายมื้อวานนี่ก็ถามพ่อเพิ่นว่าโทรหาอยู่บ่พ่อเพิ่นว่าบ่แลบ่ได้ฮู้ได้ว่ามันมันไข้มันก็หายากินเองมันหั้นแหละเพิ่นว่านี่แหละนั่นแหละเฮาเลยว่าเจ้าก็ลองโทรหาเลาเบิ่งดูลูกเจ้ามันบ่สบายโอ้ยมันสิยากหยังยากินบ่ได้อึดอยู่บ้านนั่นแหละว่ะ
อืม
แล้วบอกเฮาก็เลยตัดสินใจไปเอากระแจมาซะ
โดยโดยคือเห็นเราโทรถามเรื่อยอยู่หือระหว่างทางก็ได้
เราโทรตอนที่อยู่ในซุมเฮาอะเราโทรแต่ว่าพอมื้อพอพุ่นแล้วเราบ่ค่อยโทร
อื
เพราะ
ม
จังได๋เราก็ฮู้เลยว่าลูกเราก็อยู่นำน้องเราบ่เป็นหยังดอกเรายังบอกอยู่ว่าเลี้ยงดีกว่าเราอีก
ปลอดภัยแล้วอิหยังซี้นะ
แม่น
อืมอืม
หากบ่เห็นบ่มาแต่ละมื้อก็ที่ว่าเฮาไปถ่ายแต่ละเทื่อก็โทรมาแล้วก็ไปถามนี่ เอฟ ซี มาอยู่บ่ลูก แล้วก็มีแต่สิถามคำนี้แหละถามว่ากินข้าวแล้วบ่แล้วก็วางไปหั่นดิ
อืมอืมอืม พี่น้องอ่ะโอเค
เฮาก็เนาะพอ เอฟ ซี เนี่ยก็บางที เอฟ ซี ก็สิบ่เข้าใจนะเฮาก็ก็ขอบคุญกับคุณ เอฟ ซี หลายๆแล้วก็ทั้งแม่ทั้งพ่อเนาะ ที่ว่านั่นไอ้แชททั้งแชททั้งคอมเมนต์มายันสลาลงมักไอ้พ่อนางน้อยอะ
เอ
โดยก็ขอบคุญกับคุณหลายๆเด้อสลา
่อมี เพิ่นมีมีมีคือกันบ่มีเว้ามาคือกันบ่
เอ้าก็ได้คลิปน้องพามีหั่นเด้แบบว่าสลาก็ฟังซื่อๆสลาบ่ได้คิดอิหยังที่สลาลงคลิปไปเมื่อเช้านี้บ่แม่นสลาอยากให้ เอฟ ซี สลาขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี มาสุขุสุคนที่ว่าแนะนำสลาแล้วก็ย่านสลาไปมักลาวหั่นนะ
ย้าน ย้านเอื้อยหล้านี่มัก
แบบย่านเราเฮาลงคารมลาว
เอ่
แต่เฮาบ่บ่ลงดอก
อ
อนาคตข้างหน้าเฮาสิเอาไผเฮาก็ยังบ่จักหั้นนะแต่ว่าช่วงนี้สลาบ่คิดหยัง มีแต่ว่าคิดแต่ว่า เฮ็ดมีแต่ถ่ายทำแล้วก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปพอได้รายได้เข้ามาหั้นนะ ก็บ่ได้คิดอิหยัง <laughs> กันเพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงทั้งแม่ทั้งหยังหลายคนก็แชตเข้ามาว่าอย่าไปคิดหยังกับลาวเด้ออย่าไปลงคารมลาวเด้อเพราะว่าคารมลาวนี่
อื ม
ให้คล้ายๆว่าทั้งเว้าหยอกทั้งว่าเอาอีหลีหั้นนะ
โดยโดยโดย
ก็แบบคนกะล่อนหั้นเนาะก็เว้าไปเรื่อยๆนะแต่เฮาเฮาคิดว่าลาวเว้าหยอกเฮาบ่ได้คิดสิเอามาใส่ใจหั้นนะ
<laughs>
เลยทางอันทางพ่อสลาก็ยังว่าอย่าเข้าไปเด้อบัดนี้เพิ่นว่าเด้ เราฟังเบิ่งเสียงคำเว้าแล้ว จังนั้นห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยสิไปลงคารมมันบ่ต้องเข้าไปพ่อว่า <laughs> เฮาเลยอยากหัวเลยโอ้ยพ่อเอ้ยไปบ่รู้จักนิสัยลูกตัวเองนี่เนาะ
อื มโดยโดยบ่ง่ายปานนั้นต
แมิ่น <laughs> เฮาก็อยากหัวเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางที่ดีเลยหลีกได้เลยหลีกแล้วว่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทางเอื้อยหล้าแล้วก็บ่ลีพัวพันกันมาแต่แรกแล้วก็
แม่น
เอ่อเราก็อยากให้มันจบมันสิ้นก็จะถามไถ่กันแนวใดก็
แม่น เฮาก็คิดว่ามันสิแล้วแหละแหละ
โดย
บัดแล้วมันยัง <laughs>
ยังสิมีอีกหลายอยู่ดอกบ่ลีเบิ่งนี่ได้ ยังสิมีอีกหลายอยู่
ชีวิตเฮาเฮามา
เอื้อยหล้าเอื้อยหล้านี่เจ็บเส้น
แม่นเฮาเจ็บเส้นย้อนเลย
เราน่ะเจ็บฮอดกระดูก
<laughs>
เอ้าไปไปชงมาแล้วก็บ่เห็นบ่รถตำตำงัวเข้าฮอดกระดูกพู้นใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> บ่แม่นเว้าได้
เฮาเฮาบ่แบบเฮาบ่คิดนะว่า
เออ
ชีวิตน้องน้อยสิวุ่นวายแรงนี่เนาะแบบ
อ่าๆๆก็ก็ก็รอเบิ่งรอเพิ่นใหญ่กว่านี้ก็ ก็ยังยังสิมีให้หยังน่าติดตามไปต่อไปอยู่ดอกบ่ลีเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
ก็เราบ่ได้เว้าเรื่องหยังมาเลยแล้วเราก็บ่เว้านำพ่อเราอีกเด้เฮาแบบว่าเฮาหันกล้องไปนั่นเฮาว่าบ่เว้าบ่นำพ่อเราว่าบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ซังเราว่า
บ่เป็นหยังเนาะ
มีแต่เฮาสิตั้งใจเรียนเพิ่นว่า
บ่แต่ว่าแนวใดก็ให้เพิ่น
ตั้งใจเรียนซะเนาะ
ตั้งใจเรียนแล้วพ่อเพิ่นก็ ก็พ่อพ่อก็คือพ่อหั้นน่ะ
แม่น
บ่ให้บ่ให้เนรคุณกับเพิ่นแล้ว
บ่ได้
พระพระบิดา
อันอันนางน้อยแล้ววันนี้แหละ เวลาเอ้ยอย่าหาเว้าสิพ่อเฮาเด็ดขาดเด้อจังได๋เราก็เป็นพ่อเฮา
อืม แม่นเนาะแนวใดก็
เพิ่นว่านี่แหละชั่วกับพ่อเฮาแนวใดก็พ่อเฮาเพิ่นว่านี่นะ
พอบุญ แม่นพี่น้องบุญคุณพ่อแม่เฮ็ดได้ได้ซะแนวใดก็ได้ เนาะอาๆพี่น้องเอ้ยเอาก็สิประมาณนี้แหละน้องธงเบิ่งเวล่ำเวลาให้แหน่ให้มันได้มันได้ดนปานใดแล้วอันนี้พี่น้องนั่งคุยกันบักดนๆแล้วได้
โดย
ซาว
สาวถ้วนบ่
ปาน
ซาวซาวซาวเต็มเลย
สาวเต็ม
สาวเต้
<laughs> โอเค
สาวสาวสาว
นั่งคุยกับอีหล่าไปมาฮอดซาวนาที
ข้าวเดียวเนาะมันเฮาถ่ายได้ด้วยทางกันได้เก่า
<laughs> ก็อันนี้แหละประมาณนี้มีแต่ว่ารอเบิ่ง บอลี่สิถามรายละเอียดกับ ทางเอื้อยของนางน้อยนางใหญ่แล้วก็ทางน้าสาวเราอีกน้าสาวทั้งแม่นะตัวนี้บ่แม่นว่าน้าสาวทั้งพ่อนะ
โดย
น้าสาวทั้งแม่
ทางแม่เพิ่นเนาะนี่เนาะ
อยู่ทางเมืองพีนเลยขึ้นไปบ่ลี่ฮู้อยู่คันว่าบ้านสาวลำเพ็ญแล้วฮู้แหละเพราะว่าเคยไปบ้านสาวลำเพ็ญอยู่
คือระหว่างเฮือนเฮือนแม่น้องน้องน้อยหาเลยเฮือนสาวลำเพ็ญไปหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละแต่บ่ฮู้ว่าแต่บ่ฮู้ว่า เอ่อเราสิให้ถ่ายให้หยังบ่
โดย
แม่เราบางทีเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่อยากออกกล้องก็มีได้ ถ้ามีโอกาสเราก็สิเข้าไป ถ่ายทำถามไถ่เราเพิ่มเติม นะว่าทางแม่นางน้อยนี่ก็สิคือสิลำบากเติบอยู่แหละบ่ได้เบิ่งก็
แม่นเราก็คือแบบถ้าเห็นลูกตัวเองเราคือสิให้กันขนาดเฮายังคอยนำเนาะ
เอ่อ ต้องพานางน้อยไปบ่
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนาะ
มีโอกาสพาไปเด้อ เฮาไปนำเด้อ
ไปใช่ละ
ไปเฮือนแม่น้องน้อย เฮาก็อยากไปเห็นคือกัน
ไกลแท้ใดพี่น้องเอ้ย
บ่เฮาแบบว่าอันนางน้อยก็ ให้อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็อ้าวบ่
ออกมาส่ง
เอามาส่ง เพราะ
ออกมาส่งก็แม่นอยู่แต่ว่าเมืองพีนบ่ได้มันไกลได้หลายเลยขึ้นไปพุ่นอีกเด้
อืม
เลยเซเลยขวเซตะมวกขึ้นไปแล้วเลี้ยวเข้าไปในพุ่นอีกแล้วบ้านสาวลำเพ็ญน่ะ
เฮารู้อยู่เฮารู้อยู่ เฮาเคยได้ยินชื่ออยู่โอ้บ่แม่น
ไกล
<laughs> บ่แม่นเราเคยไปเราเคยได้ยินชื่ออยู่
ถ้าไปแลมันต้องไปแต่เช้า
เซตม่วง
แม่น ขวเซตะมวก
โอ้ยเจ็บแขว
เออ ไปซะขอบคุญขอบคุณไอ้หล่าหลายๆ
โดย
ที่เสียสละมานั่งคุย
ปะโถ
คุยนำกันพี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่คำว่าเสียสละเลย
เอาเสียสละแล้วเจ้าก็เจ็บแขวอยู่ อืม ก็นั่นแหละซะ พี่น้องเนาะบอลี่ก็เอาท่อเอาอย่างนี้แหละมามอบให้ดิดบล็อก มอบให้ป้านาง
ไม่ได้ก็อะไรจะไปนั่งให้เพิ่นแล้วล่ะเจ็บแขว
ให้ใส่ เอออยากมันเจ็บเลยมันเจ็บ
ไปซื้อรถพาไปซื้อคือเฮาเว้านี่ไปซื้อรถยาสีฟันน่ะ
โดย
ยาชีพันยัง
เซนโซได เบิ่งเบิ่งเฮาสิพิมพ์นะเฮาสิแคปให้
อัน น้องทง เจ้า
แต่ใส่
เจ้า
แล้วเฮาเฮาสิใส่อันนั้นให้
เจ้าสัญญากับน้องว่าเจ้าสิซื้อหยังก็ซื้อเค้กบ่
ก็ว่าซื้อเค้กแล้วแต่ว่าน้องเพิ่น
สิพิมพ์ใน Google ให้
อยู่อยู่บ้านนะผม
ยาสีฟันเซนโซไดน์
ไปบ่ซะ
โอ้ยเฮารู้จักอยู่บ่ลี
เจ้ารู้จักอยู่บ่
แม่น
เออบางทีมันมีหลายสูตรเด้
เงินเงินเดือนน้องเงินเดือนห้องนี่ไปหาน้องเพิ่นบ่ซะ ไปบ่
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 เจ้าสิเติมน้ำมันให้อ้ายบ่
เช็คก่อน เบิ่งก่อน
เออ
เอ้าหุ้นกันเนาะเงินเดือนเนาะ
เติมให้เติมให้
ซื้อซื้อกระโปรงไปฝากเพิ่น
เฮาก็ลงทุนลงทุนเว้ากับน้องเพิ่นเลยเด้เฮาต้องซื้อ
ใส่อีกเทื่อนึง เออบ่ให้เบิ่งรหัสหรอกนะ
โอ้ยเบิ่งรถสิเป็นหยังอ้าวมันบล็อกได้
เออสิแคป ฮะ เดี๋ยวนี้ แคปไว้
โอ้ยเฮาฮู้อยู่เฮาก็บ่ได้หน้า
เออจะฮู้อยู่ ยันว่ายันว่าบ่ฮู้หั้นนะ
ขนาดนั้นได้ นะ
นี่ฮะแคปไว้ให้นี่เด้อ
เห็นหน้าตาแบบนี้ก็ไม่ใช่บ้านๆนะเฮ้ย
ก็ฮู้อยู่ ยันว่ามันมีหลายสูตรหั้นนะ
หน้าตาเป็นมักผู้บ่าวทหารได้เออ
โอ้ย เจ้าอย่าเล่นของสูงในทหารนะ
แค่พอมีคนคุ้มกันเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยไปซะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โดย
เดี๋ยว อ่ามานั่งคุยเรื่องน้องน้อยกับเวลาแล้วก็พังเบิ่งมื้อแลงถ้าอันนั้นกับบาลีสิ
เจ็บเส้นเจ็บเจ็บนี่เด้อ
สิโทรคุย ถ้ามีโอกาสได้ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดแล้วสิโทรคุยกับน้าสาวเรา ตอนนี้เราอยู่ไทย เนาะ อ่าเราอยากขอเบอร์จะมีอยู่หรอเบอร์พ่อน้องน้อยนะโอเคโอเคแล้วจังว่ากัน
มีมีมี มี ยามเวลาสิแคบให้เจ้าดอก
ได้ได้ได้อ้าวสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
อ่าสบายดียามบ่ายๆเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะฝากติดตามแล้วก็ น้องน้อยเพิ่นก็น่ะโอเคถือว่าเรื่องความปลอดภัยน่ะโอเคแล้วตอนนี้
โอเคแล้ว
แต่ว่ายังเรื่อง
ยัง
ค่าใช้จ่ายการดำรงชีวิต
แม่น
การดำรงชีวิตประจำวันพี่น้องว่าเพิ่นต้องใช้สอยหยังแหน่
ค่ะแบบ อัน บิ๊กซอยังเพิ่นก็บ่ได้มีนะแบบว่าเงินมอบให้ก็จริงแต่ว่าจะไปซื้อใส่
อุปกรณ์การเรียน
แม่น
เนาะ
กระโปรงก็สลาเก็บให้ว่าซั่นซะ
เพิ่นเข้าอยู่บ่คุมื้อนี่กะ
เข้า
เออเข้าสองมื้อแล้วโอเคโอเค
เข้ามื้อวานนี้บ่ได้เข้าเพราะว่ามื้อวานนี้ไข้
โอเคเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยถ้า
กลางปีก็ให้เข้าซะเนาะ
เอ้าก็เพิ่นเรียนอยู่ค่ะเพิ่นลงมา
เพิ่นเรียนก็มันง่ายอยู่บ้านเฮาน่ะบ่ยากปานใดดอกเพิ่น
เพิ่นเรียนอยู่บ้านแหละครู
แม่นเพิ่นเรียน
อ่า
ให้เขาเนาะ
อยู่
ป้าพี่น้องถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจังไปเยี่ยมไปยามน้องเพิ่นแนวใดก็ฝาก
โดย ถ้าฟังเบิ่งเงินเดือนเฮาออกเนาะ
โดยโดยโดย
ได้เท่าใดก็ สิใช้ดอกแล้วบ่รถ
ให้ซ่อมรถก่อนแนวใดก็ได้รถ ยังบ่ได้ซ่อมยังเตยจะเชะอยู่
ว้าว เงินเดือนเฮาสิค่าพอค่าสมรสได้อยู่บ่นี่
บ่เฮาเว้าพื้นเฮานี่นะ
เออ
อ่าพี่น้องไป สวัสดีอีกรอบนึงน้องปิดให้แหน่
สบายดี
โดยโดย